ในคลิปนี้มาพบกับการแข่งขันกระโดดสูงของแก๊ง Sprunki ร่างปกติปะทะกับร่างสุดหลอนและร่างของ Poppy Playtime Chapter สาม มาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะกระโดดได้สูงที่สุด ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนเรามาดูพร้อมๆกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับการแข่งขันกระโดดสูงของแก๊ง Sprunki ซึ่งมีทั้งหมด สาม แก๊งในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Sprunki ร่างปกติ Sprunki ร่างสุดหลอนและ Sprunki ร่าง Poppy Playtime Chapter สามอ่านี่เลยนะครับทุกคนมีทั้งหมด สาม แก๊งนะครับที่จะมาแข่งขันกระโดดสูงนะครับโน่เลยนะครับมีใครบ้างที่จะสามารถกระโดดได้ถึงชั้นบนสุดเลย โอ้โห โคตรสูงมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคอ่าว่าแต่ก่อนที่จะเริ่มแข่งขันนี้ น้องๆเชียร์ทีมไหนกันบ้างเอ่ยใครเชียร์ทีมของแก๊ง Sprunki ร่างปกติคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครเชียร์แก๊งของ Sprunki ร่างสุดหลอนก็คอมเมนต์สองและใครเชียร์แก๊งของ Sprunki ร่าง Poppy Playtime อ่าก็คอมเมนต์สามมาได้เลยนะครับทุกคนนี่มีทั้งหมดสามทีมโอเคเรามาดูกันเลยนะครับว่าใครจะสามารถกระโดดได้สูงที่สุด เริ่มจากตัวแรกของเราเลยครับทุกคน
ฉันอาสาเป็นตัวแรกเอง ฉันชื่อว่า Sprunki เบด
อ่าไอตัวนี้คือเจ้า Sprunki เบดนะครับร่างปกตินะครับทุกคนโอเคมา พี่เจฟลีจะกระโดดแล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะกระโดดได้ถึงชั้นบนสุดหรือไม่
แน่นอนแล้วว่าฉันมั่นใจว่ายังไงฉันก็สามารถกระโดดได้ถึงชั้นบนสุดดูให้ดีเฮ้ๆชึบชึบเออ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 อะไรวะเนี่ยเออฉันรู้สึกเศร้าจังเลยฉันกระโดดไม่ขึ้นเพื่อน
โอ้โหตัวแรกของเรานะครับกระโดดไม่ขึ้นนั่นก็คือเจ้า Sprunki เบดนะครับทุกคนโอ้โหติดโอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นเออร่างสุดหลอนแล้วกันอ่าเราจะสลับกันไปนะครับถัดมาก็จะเป็นเจ้าฟันบอทละกันนะครับทุกคน
เฮ้ฉันอาสาเป็นตัวแรกเองของแก๊ง Sprunki สุดหลอนโอ้แค่นี้ฉันก็ชนะแล้ว
อ่ามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าฟันบอทร่างสุดหลอนจะสามารถกระโดดขึ้นได้หรือไม่ไปกันเลย
แน่นอนอยู่แล้วว่ายังไงฉันก็กระโดดขึ้นได้ฮึดตื้อชื่อแห่นั่นไงฉันอยู่ตรงนี้
โอ้โหกระโดดได้ตัวแรกของเรานะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าฟันบอทร่างสุดหลอนโน่เลยนะครับอยู่ตรงกลางเลยอ่า โอ้ตอนนี้นำหนึ่งศูนย์แล้วครับแก๊งของสุดหลอนนะครับของ Sprunki โอเคถัดมานะครับก็จะเป็นแก๊งของ Sprunki Poppy Playtime นะครับ
เออฉันขอเป็นคนแรกละกันฉันรู้สึกเบื่อหน่ายยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหร่างนี้คือรู้สึกว่าแบบน่าโคตรเฉยเลยโอเค เรามาดูกันนะครับว่าแก๊งของ Poppy Playtime กระโดดได้สูงหรือไม่ไปฮึบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่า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 นี่
ฉันได้ที่หนึ่งโอ้โหก็สูงเลย อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย โหนี่คือเจ้าร่างอะไรวะเนี่ย เจ้าเบสนะครับของ Poppy Playtime นะครับ อยู่ชั้นโน่นเลย โอ้ยก็สูง โอ้อันนี้คือชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชั้นที่เจ็ดเลยนะครับทุกคน
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันมั่นใจว่าฉันกระโดดได้สูงที่สุดในโลก
โอ้โห อยู่ชั้นที่เจ็ดเลยสำหรับเจ้าเบสของ Sprunki Poppy Playtime อ่า โอ้ ตอนนี้ก็คือร่างปกติอยู่ที่โลอยู่นะครับทุกคน โอเค ตัวถัดมานะครับ เราก็จะสลับมาร่างปกติกันนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฉันคือฟันแบบร่างปกติ ฉันต้องได้ที่หนึ่ง
อ่า มาครับ ถัดมาเป็นเจ้าฟันบอลร่างปกติไปกันเลย
ได้เวลาที่โชว์กระโดดให้พวกแกได้เห็นว่าฉันนี่แหละคือสุดโหดชึบนี่
อ่า เจ้าฟันบอลสามารถขึ้นมาแล้วครับทุกคน แต่ว่าเป็นร่างปกตินะครับ แถมกระโดดได้ไกลกว่า เออร่าง ร่างสุดหลอนนะครับทุกคน โอ้ ตอนนี้ โอ้โห แต่ว่าอันดับหนึ่งก็ยังเป็นไอ้เจ้าเบสอยู่นะครับ เบสของ Poppy Playtime ตัวถัดมาเลยนะครับ
ตัวถัดมาฉันเอง ฉันคือ กรีน Sprunki สุดหลอน
โอ้โห นี่คือร่างสุดหลอนมีลูกตา นี่ออกมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับเจ้ากรีนสุดหลอน โอเค ไปกันเลยครับ เจ้ากรีนสุดหลอนจะสามารถกระโดดได้สูงกว่านี้ไหม
แน่นอนอยู่แล้วว่าลูกตาฉันสามารถทำให้ฉันบินได้อะเจอบิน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 เออเออนี่คือฉันกระโดดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ากรีน Sprunki นะครับ ร่างสุดหลอน โอ้อยู่ชั้นที่หนึ่งแถมกระโดดอยู่ใกล้ด้วยนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นแก๊งของ Poppy Playtime อ่าเมื่อกี้เราเอาตัวตัวสีเขียวนะครับ เฮ้ยตัวอะไรเล่าตัวสีเขียว โอเค รอบนี้พี่เจฟลีก็ขอเอาเป็นเจ้ากระต่ายนะครับ เออใจเย็นเพื่อน โอ้ยมีดนตรีด้วย โอเคสามสองหนึ่งไปเจ้ากระต่าย
เฮ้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 ได้เวลาของ
กระต่ายกระโดดอะจือโอ้ยกระต่ายกระโดดสูงจังเลย
เฮ้เฮ้
อึ๊บอะจึ๊บนี่
ฉันอยู่ที่หนึ่ง
โอ้เจ้ากระต่ายอยู่สูงมากเลยนะครับ อยู่ชั้นที่เจ็ดโอ้โหโคตรสูงเลยนี่ เจ้ากระต่ายอ่ะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไหนเอ่ย โอ้โหอยู่โน่นเลยนะครับสำหรับเจ้ากระต่ายของ Sprunki ร่าง Poppy Playtime ครับ โอ้โหโคตรสูงเลย ชั้นที่เจ็ดโอเค ถัดมานะครับก็สลับมาร่างปกติบ้างนะครับอ่าแต่ว่ารอบนี้เป็นเจ้ากรีนร่างปกติ
เฮ้พวกแกกระโดดได้กระจอกมากเลย ฉันจะกระโดดให้ดูเห็นไหมเนี่ยฉันมีเข็มทิศบนหัว
เอ้ยมีต้นไม้งอกบนหัวด้วย โอเค ไปกันครับ เอ้ยทางวิ่งก็แปลกแล้วครับ
แหมใช่แล้วไงฉันไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถบินขึ้นไปบนฟ้าได้ เออบินบินบินชิบชิบนี่เฮ้ยหวัดดีเพื่อนโอ้ฉันกระโดดได้แค่ชั้นหนึ่งเองเหรอเนี่ย
โอ้โห กระโดดได้ชั้นที่หนึ่งนะครับสำหรับเจ้ากรีน Sprunki ร่างปกติ อ่า นี่ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับทุกคนเฮ้เหลือสีไหนบ้าง โอเค ถัดมาขอเป็นสีส้มแล้วกันนะครับทุกคนอ่าก็จะเป็นเจ้า Orange นะครับ
ฉันชื่อว่า Orange Sprunki สุดหลอนฉันมีหัวใจที่กระพริบกระพริบได้
เอ้ยเหมือนกระสือเลยเฮ้ยหัวใจมันมีไฟออกมาด้วยนะครับแล้วมันก็บ่นอะไรไม่รู้โอเค ไปกันเลย
ฉันมาแล้วจ้า Orange สุดหลอน Sprunki มาแล้วฮึบในเออเออฉันก็กระโดดได้เท่าที่จริงหรอเนี่ย
โอ้โหกระโดดได้ไกลกว่า เจ้า Green นิดนึงครับโอ้ยอะไรมาเนี่ยร่างสุดหลอนของเราโอ้อยู่ชั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับโอเค ถัดมานะครับเมื่อกี้เราเอาเจ้าสีส้มอ่าถัดมาก็ต้องเป็นเจ้าด็อกเดย์สีส้มโอเค ไปกันเลยครับเจ้าด็อกเดย์สู้เขา
แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันมีเข็มทิศบนหัวจะสามารถกระโดดได้สูงมากๆเลย
โอ้จริงด้วยอืบชึบโอ้โห อยู่ชั้นที่เจ็ดเท่ากับเพื่อนๆเลยโอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเพื่อนใจเย็นอ่า และเจ้าด็อกเดย์ Sprunki โอ้โหอยู่ชั้นที่เจ็ดนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือเป็นแก๊งของ Poppy Playtime กันอยู่นะครับโอเค แล้วก็สลับมาฝั่งของร่างปกติกันบ้างครับเดี๋ยวขอย้ายนี้ก่อนไว้ใกล้ๆเพื่อนอ่ะ ฮึบโอเค ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้า Sprunki Orange ร่างปกติ ไปกันเลยเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันจะช่วยกอบกู้ให้กับทีมของฉันเอง
ฮยอ เอาชื่อโอ้ติดเออเออเออฉันก็ตัวเบื่อฉันทำไม่ได้เอ้ยอ่าเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า Orange Sprunki ร่างปกติไม่สามารถกระโดดขึ้นได้เลยเออฉันเสียใจจังเลย โอเคครับตัวถัดมากันเลยนะครับ ก็จะเป็นในร่างสุดหล่อนะครับอ่ารอบนี้พี่เจฟลีขอเป็นเจ้าอันนี้ละกัน Silver นะครับ ฮึบไม่แห่ๆอุ้ยอันนี้มีหัวแค่ครึ่งเดียวครับเจ้า Silver Sprunki นะครับอ่าร่างสุดหลอนไปมีหัวแค่ครึ่งเดียวเอง ไปกันฮึบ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 เตรียมพร้อมสามสองหนึ่งกระโดดชึบเอ้ยขึ้นนิดนึงเออเออฉันเกือบจะหล่นแล้วเดี๋ยวฉันเกือบจะกระโดดไม่ขึ้นแล้วอ่ายังรอดอยู่นะครับสำหรับเจ้า Sprunki สุดหลอนร่าง Silver นะครับนี่ ยังขึ้นได้อยู่นะครับอ่าโอเคส่วนฝั่งนี้แล้วก็พี่เจฟลีขอเป็นอ่าไอ้เจ้าไก่แล้วกัน Chicken นะครับ Sprunki Chicken
ฉันคือไก่
เอ้ยไก่แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรไหม มีเพลงไหม อ๋อมีดนตรีอยู่นะครับนิดนึง ไปกันเลยเจ้า Sprunki Chicken เออเอ้ยติดด้านบนเฮ้ยอุ้ยเกือบจะสามารถกระโดดขึ้นชั้นที่แปดได้เอ้ย
ฉันเกือบได้ไปที่หนึ่งแล้วอีกนิดเดียวฉันกระโดดติดเอ้ยไม่น่าเลย
อ่าเจ้า Chicken นะครับโอ้ยเกือบขึ้นไปชั้นที่แปดได้ณตอนนี้นะครับโอ้โหแก๊งของ Sprunki Poppy Playtime อยู่สูงที่สุดเลย
ฮ่าฮ่าอยู่ชั้นที่เจ็ด
โอเคแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถกระโดดได้ถึงบนสุดนู่นเลยนะครับ ถัดมานะครับก็สลับมาเป็นฝั่งนี้อ่าก็จะเป็นเจ้าซิลเวอร์บ้างนะครับแต่ว่าเป็นร่างปกติไปกันเจ้าซิลเวอร์
ได้เลยไปกันพวกเราซิลเวอร์มาแล้วจ้า
เออจืบเอ้ยติดอีกแล้วไม่เออจะกระโดดไม่ขึ้นโอ้เจ้าซิลเวอร์ร่างปกติกระโดดไม่ขึ้นแพ้ไปเลย โอ้โห ถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นร่างสุดหลอนอ่าในรอบนี้ ได้เวลาของเจ้าเรดนะครับทุกคน
ฉันคือหัวกะโหลกเลส sprunki
โอ้นี่คือร่างหัวกะโหลกครับไปกันเลยโอ้โห มีอะไรไม่รู้เชือกผูกคอเหรอเนี่ยไปกันครับเจ้าหัวกะโหลกกระโดดได้สูงขนาดไหนฮึบ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ฉันกระโดดไม่ขึ้นโอ้ติดเชือกเออฉันกระโดดไม่ขึ้นเลยฉันไม่อยากแพ้
อ่าหมดหรือยังเหลือแค่ตัวสุดท้าย ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้า หมี sprunki
ฉันคือแม่ sprunki ตัวแทนจาก Poppy Playtime
เอ้ยมีเสียงร้องด้วยครับทุกคน มีเสียงร้องด้วยโอเค ไปกันเลยฮึบทึบติดไหมโอ้ยติดอีกแล้วว่ะโอ้ยกระโดดสูงมากเลยนะครับอันนี้ก็กระโดดติดอีกแล้วครับทุกคนอ่า เฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเกือบเดินหล่นแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้คือทั้งทีมนะครับอยู่ชั้นที่เจ็ดเลยนะครับของ sprunki ร่าง Poppy Playtime โอเคและตัวสุดท้ายตัวแทนแต่ละทีมตัวสุดท้ายครับ
ฉันจะต้องขึ้นไปชั้นที่แปดให้ได้เพื่อที่จะนำได้ที่หนึ่งเฮ้ยไปกันเลย
อ่าตัวสุดท้ายคือเจ้าเรด sprunki ไปกันเลยครับถึงไหมถึงไหมถึงไหมเออชึบโอ้ย
ฉันสามารถโดดขึ้นชั้นที่หนึ่งได้แต่ว่า
เออทีมของเราแพ้แล้วโอ้เรียบร้อยครับแพ้ไปเลย และตัวสุดท้ายของแก๊ง sprunki สุดหลอนอะ นั่นก็คือเจ้า horror นะครับเจ้าเออรูประตูกุญแจอะไรไม่รู้โอเค ไปกันครับซึบจึบจึบจึบอ่าโอ้แผ่นสี่เหลี่ยมปึ๊บชึบนี่ อ่าเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยเฮ้ยอ่ะหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนเนี่ยกลายเป็นเจ้าเรดเฉยเลย เฮ้ย กลายเป็นเจ้าเรดครับทุกคนไอตัวนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันกลายเป็นเจ้าเรดได้ไงโอ้
ใช่แล้วฉันสามารถกลายร่างได้ด้วย
โอ้จากเจ้ารูกุญแจรูประตูกลายเป็นเจ้าเรดเฉยนะครับอ่ะและตัวสุดท้ายนะครับของแก๊ง sprunki Poppy Playtime นะครับนั่นคือเจ้าแคทแนป sprunki ไปกันเลย ตื้อชั้นแปดไหมชั้นแปดไหมชั้นแปดไหมโอ้ยเกือบถึงชั้นที่แปดโอ้ยนิดเดียวเจ้าแคทแนปเฮ้ยจะเกือบจะชนะอยู่แล้วเฉียวขาดนิดเดียวอ่า
และสรุปแล้วนะครับ แก๊งที่ชนะก็คือ โอ้โห อยู่ครบทีมเลยนะครับ แก๊งของ Sprunki Poppy Playtime และอันดับที่สองก็คือร่วมกันเลยครับ ก็คือแก๊ง Sprunki ร่างปกติและร่างสุดหลอน โอ้โห มีใครเชียร์แก๊งนี้บ้างครับ โอ้โห อันดับที่หนึ่งโคตรสูงเลย โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย